ตัวดำๆนั่นคือกากีแคมเบลเนาะ
อยู่งาม แม่นจ้ะแม่น
ตัวสีเหลืองๆนี่คืออี้เหลียงเอามาเทียบกันมั้งเอามาเทียบกันมั้งว่าตัวน้อยๆมันเป็นยังไง
จ้ะรุ่นเดียวกันเลยเด้อค่ะคลอดมื้อเดียวกันเลยค่ะนี่โอ้ยอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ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 เอ้ย
รุ่นเดียวกัน มา นี่มาเทียบกันมั้ง โอ้
อีเหลียงนี่สิใหญ่ตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
โอ้
ซ่อมเบิ่ง
พ่วนพ่วนพ่วน
เบิ่งขนเขา
พ่วน อย่าดื้ออย่าดื้อไปไปเขาโรงเรียนอนุบาล
กำลังแตกอยู่ก็มีเนาะค่ะ
ตาฮักคัก28มือพอดีเขาก็สิได้ลูกเป็ดน่ารักจังซี่แหละครับ
แม่น ซ้ำ
อีเหลียงเขาก็ออกมาเขาโอ้โหสีเขางามตั้งแต่น้อยๆเลยเนาะ
แม่นจะงามตั้งแต่เกิดเนาะอันนี้ผลผลิตไก่ตอกจ้ะ
ใส่
หัวแต่ออกมาได้ชั่วโมงกว่าๆนึงค่ะ
ไก่ต้องนี่ใส่ตู้ไว้จักมือก่อนดิ
ไก่ตอกใส่พร้อมกันกับไข่เป็ดเนาะค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่น้องอยู่กับแอดมินน้อยเนาะค่ะมื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งลูกเป็ดค่ะพี่น้องเดี๋ยวไปหาพญาต้นให้เพิ่นจับกล้องให้เนาะ อ้าวพญาต้น
อย่างนี้
<laughs> ถือกล้องให้เนี่ย
เอาไม่ค่อยมากไหมคันดิน
ถือกล้องให้เนี่ยเอานี่ไม่
โอ้ ย บอกจักเทื่อหรอว่า ย่ำสิออกอากาศยังมาเอิ่นข่อยพ่อใหญ่พี่น้องสิหูจ้าไข่เอิ่นว่าอ้าย เอา สวัสดีครับพี่น้องครับอยู่กับผมครับต้นทุ่งกุลามื้อนี้ สิผ้าเจ้าสิให้ข่อยผ้ารีวิวแม่นบ่ให้ข่อยเป็นมือกล้อง
สิพาเบิ่งลูกเป็ดหน่อยจ้ะผลผลิตของเฮาค่ะ
โอเคเอากล้องมา
อันนี้เริ่มจากตู้แรกแหกมานเนาะค่ะพี่น้องเป็นตู้เป็ดกากีแคมเบลเนาะค่ะเป็ดแกะบานเฮานี่แหละค่ะเป็นผลผลิตของเฮาเองเนาะจากที่เฮาเลี้ยง เป็ดอยู่20 โตค่ะพี่น้องแล้วบัดทีนี้ก็มีเป็ดผู้ผสมมานำเนาะก็เลยถือโอกาสซื้อตู้ฟักแล้วก็มาเพาะลูกของเขานี่แหละค่ะอันนี้เฮาก็สิมีไข่เนาะค่ะเป็นรุ่นเป็นรุ่นของเฮาที่เฮาเอาเข้าตู้เนาะเก็บรวมกันอาทิตย์หนึ่งก่อนแล้วเฮาจะเอามาใส่ก็สิมีรุ่นวันที่24ค่ะ24เดือน7แล้วก็วันที่1เดือน8ก็เขียนไว้จังซี่ล่ะจ้ะกำลังแตกอยู่ก็มีเนาะค่ะ
ตาฮักคัก28มือพอดีเขาก็สิได้ลูกเป็ดน่ารักจังซี่แหละครับ
แม่น
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ไข่ชุดแรกสิใส่วันที่24จ้ะ ใส่ตั้งแต่วันที่24เดือน7เนาะ
โอ้ นับรวมๆกันได้28มือพอดีเนาะ
แม่นจ้ะแม่น
โอ้มีแต่โตเป็นตาฮัก
โอ้นี่เบิ่งดื้อออกมาแลนออกมาหมดแล้วเนาะค่ะ
โอ้มีแต่โตเป็นตาฮักสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแล้วลูกแล้ว
ก็สิเอาไปกกเนาะค่ะเอาไปอยู่ในกรงอนุบาลของเฮาค่ะได้จักโตเนาะนี่บ่ทันได้นับเลยเด้ค่ะออกตั้งแต่วันที่19เนาะอันนี้ก็ออกเป็นชุดค่ะพี่น้องเพราะว่าอันเฮาก็เป็ดเฮาบ่หลายเนาะเก็บในมื้อละ10กว่าหน่วยก็เก็บเพาะแน่แล้วก็ส่งไข่ขายแน่เนาะค่ะก็เหลือเฮาก็เอาเข้าตู้เจ้าของไว้เป็นตู้ฟักขนาด126 ฟองเนาะค่ะ
เป็ดกากีแคมเบล มีแต่โตเป็นตาหักเอาอันนั้นลูกอีหยังนั่นแม่นลูกเป็ดบ่นั่น
อันนี้ผลผลิตไก่ตอกจ้ะ
ใส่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 
หัวแต่ออกมาได้ชั่วโมงกว่าๆนึงค่ะ
ไก่ต้องนี่ใส่ตู้ไว้จักมือก่อนดิ
ไก่ตอกใส่พร้อมกันกับไข่เป็ดเนาะค่ะอันนี้ได้มาจากพี่แมนวิถีเกษตรเนาะค่ะ
เบาแม่นเบาแม่นทีมงานภาคสนามของไอ้ต้นตัวนี้
จ้ะ จ้ะ <laughs> ได้มาได้ตัวหนึงเนาะ
เอามา
เดี๋ยวตัวนี้สิเอาไว้ในตู้ก่อนเพราะว่าหัวแต่ออกได้ชั่วโมงนึง ตู้แรกผ่านไปแล้วเนาะค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งอีกตู้หนึ่งเป็นตู้ของเป็ดอี้เหลียงค่ะตัวนี้เป็นตู้พ่อใหญ่น้ำแข็ง5 บาทเนาะค่ะเพิ่นมาฝากไว้เนาะ เปิดออกเบิ่งเลยเนาะอ้าวอีเหลียงหน่อย
โอ้อีเหลียง
จ้ะ
อันนี้ก็ลงวันที่เท่าไหร่ก่อนดิ
เนี่ย อันนี้เอาเข้าตู้พร้อมกันเลยค่ะมีวันที่24กับวันที่31เนาะอันนี้อีเหลียงนี่แม่นเขาสิงามตั้งแต่เกิดเลยเนาะพี่น้องเบิ่งค่ะกำลังแตกอยู่ก็มีเนาะค่ะ
เป็นตาหัก อีเหลียงเขาก็ออกมาเขาโอ้โหสีเขางามตั้งแต่หน่อยๆเลยเนาะ
แม่นจะงามตั้งแต่เกิดเนาะ
แต่ว่าข้อมูลทางไข่นี่สิบ่ดกทอกากีหรอกเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าไข่ใหญ่กว่าอยู่ค่ะ
โตใหญ่กว่าไข่ใหญ่กว่าแต่ว่าไข่บ่ดกทอกากีแคมเบล
จ้ะ แม่นจ้ะแม่น
พี่น้องมักอันใดพันธุ์ใดก็เลือกเลี้ยงตามความถนัดตามความมักเนาะ
จ้ะศึกษาเอาค่ะค่อยๆเบิ่งไปเนาะได้จากตัวแล้วเนาะเริ่มแข็งแรงละไอ้ลูก2 4 6
สิพาไปเขาโรงเรียนอนุบาล
8 10 12 14 16 17เยอะๆๆๆดื้อเนี่ย18 จ้ะ18
โอ
ตั้ว เป็น ได้ยินเสียงห้องอยู่ข้างในอยู่เดี๋ยวเด้อ
โจกโจกเบิ้งโจกเบิ้งโจกเบิ้ง
เอ
อ๋อ
อ19 ตัว
โอ้
หมดแล้ว ได้19ตัวค่ะอีเลี้ยง
อ้าวปิดไว้ไปเขาโรงเรียนอนุบาลพี่น้องเบิ้งครับ จากผู้ใดเป็นผู้ใดเด้อ <laughs> ตัวดำๆนั่นคือกากีแคมเบลเนาะ
จ้ะดีงาม แมนจ้ะแมน
ตัวสีเหลืองๆนี่คืออี้เหลียง
แมน
เบิ่งเบิ่งเอามาเทียบกันเบิ่งเอามาเทียบกันเบิ่งว่าตัวน้อยๆมันเป็นจังไง
จ้ะรุ่นเดียวกันเลยเด้อค่ะขอดมือเดียวกันเลยค่ะนี่
รุ่นเดียวกัน มา
โอ้ยอย่าดื้อลูกอย่าดื้อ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 เอ้ย
นี่มาเทียบกันเบิ่ง โอ้
อีเลี้ยงนี่สิใหญ่ตั้งแต่เกิดเลยเนาะ
โอ้
ซ่อมเบิ่ง
พ่วนพ่วนพ่วน
เบิ่งคนเขา
พ่วน อย่าดื้ออย่าดื้อไปไปไปเขาโรงเรียนอนุบาล
อันนี้เฮาสิอนุบาลไว้นำกันเนาะค่ะเดี๋ยวเด้อค่ะขอเก็บไว้ก่อนเนาะอีเลี้ยงที่เก็บออกได้19เนาะ19ตัวอนุบาลชุดแรกกากีเดี๋ยวเด้อ2 4 6 8 10 12 14 16 18 20 22 24 26 28 30 31 ตัว อันนี้ก็เป็นกรงอนุบาลลูกไก่ของพ่อเนาะค่ะ อันนี้บ่ได้ลงทุนอันพ่อเราซื้อมาเฮ็ดใส่ลูกไก่ของเราก็เลยยืมของเรามาใส่ก่อนค่ะ เราซื้อมาในราคาประมาณ500นะเนาะค่ะ อุปกรณ์ในการอนุบาลก็บ่มีหยังหลายค่ะ ก็มีหลอดไฟเนาะ หลอดไฟ100 วัตต์เนาะค่ะ แล้วก็เป็นถาดอาหาร แล้วก็น้ำเนาะค่ะ ในน้ำที่เป็นสีแดงๆก็คือเป็นวิตามิน แล้วก็เป็นยาแก้หวัดของไก่เนาะค่ะ ของไก่ของเป็ด เป็นไบโอ B12 ค่ะ ตัวนี้ตามคำแนะนำของพี่จักรีเนาะเพิ่นบอกว่าให้กินประมาณอาทิตย์หนึ่งค่ะ ให้ผสมน้ำให้เป็ดเฮากินประมาณอาทิตย์หนึ่งเนาะ แล้วก็สัปดาห์ต่อไปก็ให้เป็นวิตามินเสริมซื่อๆค่ะ อาหารก็เป็นอาหารไก่น้อยค่ะ ตัวนี้เฮาสิให้กินหมดมื้อเนาะค่ะ ประมาณยามเช้ากับยามแลงเฮาสิมาเบิ่งเนาะคันมันหมดเฮาก็เติมให้ค่ะสำหรับกรงนี้เนาะค่ะก็เป็นเป็ดอี้เหลียงค่ะพี่น้องตัวนี้ได้รับพันธุ์มาจากน้องแชมป์กฤษดาฟาร์มร้อยเอ็ดเนาะค่ะ ตัวนี้ก็อายุประมาณ10มื้อแล้วค่ะพี่น้องเริ่มแข็งแรงแล้วเนาะบ่ต้องกกไฟบ่ต้องหยังแล้วค่ะ กินอาหารดีกินน้ำก็ดีเนาะค่ะสำหรับการกกไฟเนาะก็สิกกไว้ประมาณ 2-3 มื้อแค่นั้นล่ะค่ะ เพราะว่าลูกเป็ดนี่เขาสิอยู่ในตู้ประมาณ 36 ชั่วโมงมาแล้วเนาะตั้งแต่เขาเริ่มแตกออกมาเฮาก็เลยมากกไว้อีกประมาณ2มื้อเบิ่งอาการของเขาว่าเขาแข็งแรงเฮาก็เซาได้กกแล้วค่ะ ฝากพี่น้องกดติดตามเนาะค่ะทุ่งกุลา channel ของเฮาไว้เนาะค่ะเฮาก็สิมาอัปเดตสวนแล้วก็ สัตว์เลี้ยงที่เฮาเลี้ยงไว้หลายๆชนิดเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปละค่ะสวัสดีค่ะ